ยักษ์ใหญ่เจ็ดเก้าศูนย์สวัสดีพี่พี่เพื่อนๆนะคะ วันนี้ตอนแรกเมื่อวานวันก่อน บอกตัวเองแล้วว่า ฉันจะไม่โบกรถอีกแล้ว สุดท้ายต้องโบกอีกแล้วนะคะ เพราะว่า วันนี้รถมาเยอะมาก แบบเหมือนกับเขาไม่มีที่วิ่งเขามาวิ่งตรงนี้ ตรงนู้น เขาเขาจอดอะไรเขาไม่วิ่งเลนเขาเลยมาวิ่งฝั่งเรา มาลุมมาตุ้มลุม ตรงนี้เลยนะคะวันนี้คือ มาก็ เอา มาอีกแล้วสี่คันนี่ตากล้องโบกอะ โบกอยู่นะคะ นะนะเขาบางคนเขาก็น่ารักเขารู้ค่ะว่าจะตรงไหนโอ๊ยทำไมนะต้องไปเทห่างไอ้ไป แยกห่างชาวบ้านเขาขนาดนั้น เออเอาให้สุด เออ แต่ก็ดีอะค่ะคือที่เขาไม่เทอ่ะเขาไม่มั่นใจในตัวตากล้อง เขาก็เลยหาจุดลงกันเองจะมีลุงอยู่คนหนึ่งน่ารักมาก เขาจะจอดถึงขอบเลยนะคะขอบสนามเลย แล้วก็หาจุดเท ไล่มานะคะ วันนี้ตั้งตอนเช้ามานี่รถยัง ไม่อันนี้ทีนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังไม่ซ้ำคันเลยเออ ยังไม่ซ้ำนะคะ ตากล้องอุตส่าห์บอกว่าวันนี้ฉันจะไม่โบกรถอีกแล้วจะไม่โบกอีกแล้วกลัวค่ะกลัวว่าโบกไปแล้วเดี๋ยวพี่เขาจะติด เดี๋ยวพี่เขาจะติดติดกันก็เลยกลัวมากแต่นะคนขับบอกช่วยหน่อยเถอะผมไม่ <laughs> ผมลงไม่ทันแล้ว ผมมาไม่ทัน โอเคช่วยนิดนึงนะคะอันนี้นะคะ วันนี้ ตอนนี้สิบนาฬิกาวิ่งไปสิบหกเที่ยวแล้วสิบหกคันแล้ว ไม่ซ้ำทีนะคะยังไม่ซ้ำกันเลย นะคนขับก็ ยังไม่ได้ลงจากรถเลยนะ เมื่อเช้า จะมาแปดโมงรถวิ่งเที่ยวแรกรู้สึกว่าจะ เอ่อ ตากล้องมาสายสารภาพเอาก็ได้ตากล้องมาเก้าโมง ถามพี่ที่ฉีกตั๋วข้างหน้า เขาบอก รถวิ่งเที่ยวแรก แปดโมงสี่สิบอืม โอเค ตอนนี้สิบโมงวิ่งไป สิบหกคันแล้ว ตอนนักกล้องมาถึงอ่ะคือเก้าอ่ะ เขาวิ่งไป สี่คันแล้วเขามาจ่อไว้ สี่คัน อืม ที่เรามาเนี่ยก็คือ เนี่ยค่ะ น้าลงเองเลย โอเค เยี่ยม เพราะว่าน้าบอก ไม่น่าได้ ครับผม แต่ตอนแรกแกจะลงเองแกชี้แล้วไม่ไหวไม่เอาดีกว่า ใช้ตะกร้องดีกว่านะคะ ใช้ได้ ดินไม่เปียกอะตะกล้องใช้ได้อยู่แล้ว โบกมือมาทางนี้ เขาให้ยกมือขึ้น แล้วก็คอยเอามือกันนะว่าเวลาเขาดูล้อเขาว่าเขาจะยุบไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ตากล้องเก่งยอตัวเอง โอ้ยลมโอ้ยลม ลมมันปลิว ลมดีมากค่ะ เขาจะมาเป็นชุดเป็นชุดกัน โอ้โหตั้งหลายวันแล้วมันต้องเป็นมั่งอะเนาะคนอะ ไอ้ตะเอ้ย ตากล้องอะคือ เวลานาเขานั่นรถปุ๊บนะเขากลัวว่าเออเราอะกลัวว่าเขาจะ หนีก่อน <laughs> เดี๋ยวเขาเทถม เดี๋ยวเขาเทถมจะเห็นแต่มือล่อออกมา ตัวน้อยๆตัวใหญ่ๆไม่พ้นไม่พ้นกองทรายอยู่ เวลาวิ่งรถเยอะๆนะเขาไม่ไม่อยากให้โบก มันอันตราย นิดนึงเขาบอกเขามองไม่ค่อยเห็น เดินไม่รู้ทิศรู้ทางกับเขาด้วย นี่ เอาล่ะนะแกก็ไล่มาเรื่อยๆ เดี๋ยวตรงนี้ ถือว่าไม่เยอะนะถ้ามาแค่สิบหกคันถึงยี่สิบคันเนี่ยสบายสบายอยู่ มันไม่สบายค่ะแต่ว่ามันก็แบบไม่หนักเท่าไหร่ มันยังไปได้แบบ พอได้หายใจหายคอมั่งนะคะ เราก็ต้องบอกว่าดีอย่าง เพราะว่าดินวันนี้คือไม่เปียก ถ้าดินเปียกอ่ะมันจะไอ้นี่กว่านี้ หนักยุ่งกว่านี้ รถวิ่งเยอะด้วยดินเปียกด้วยพ้น แต่นี่ดีค่ะดิน สบายอยู่ สำหรับดินวันนี้นะคะ ลมดีจังวันนี้ หินด้วยนะ อ๋อลม รถมาอีกคันแล้วนะคะ เป็นเด็กโบกรถนิดนึง แป๊บเดียว เพราะว่าน้าคนขับแกไม่ว่างโบก ร่มก็ปลิวเหลือเกินนะ ไม่ได้พูดมากเลยนะคะ รถล่มมัน ปลิวแล้วก็รอตั้งสมาธิอาการโบกรถ เดี๋ยวไม่มีสมาธิหรอ เดี๋ยวโบกไม่รู้เรื่อง นะคะค่ะบอกยกแขนสูงๆ ก็เกินไป เราก็ไม่ได้เตี้ยขนาดนั้นหรอก ถอยมาเลยค่ะ ยาวไปยาวไปได้แล้วได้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  เดี๋ยวนะคนขับก็จะลุยไป เขาจะขยับวิ่งนะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่เชียร์เก้าศูนย์ขอบคุณพี่เพื่อนที่กดติดตามนะคะ วันนี้ตากล้องอาจจะ ไอ้นี่นิดหน่อย พูดไม่ค่อยรู้เรื่องก็ขออภัยด้วยนะคะ หลายนาทีเหลือเกิน เช็ครถเป็นตากล้องแล้วก็เดี๋ยว โอ้ยลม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 ต้องไปจดรถเราด้วยว่าตรงกับข้างนอกหรือเปล่าว่าเรา แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่เจ็ดเก้าศูนย์สวัสดีค่ะ